มาเฮ็ดหน่อไม้ส้มกันจ้า ขาวจั๊วะ ส้มนัว สะอาด เก็บไว้นานได้เป็นปีเลยเด้อจ้า สิเฮ็ดกินเฮ็ดขายก็ได้เด้อ สูตรนี้เฮ็ดง่ายๆ จ้า หน่อไม้กิมซุงออกหลายๆ เด้อค่ะ ช่วงนี้เอามาแปรรูปกันจ้า เอามาทำหน่อไม้ส้มกันนะจ๊ะ ฉันก็จะเลือกเอาเฉพาะตรงโคนมันเด้อค่ะ ตรงปลายบ่เอาค่ะ นี่เอาตรงโคนมาฝานแบบนี้เด้อจ้า แล้วก็เอามาแช่น้ำไว้คืนหนึ่งค่ะ คืนหนึ่งผ่านไปน้ำเป็นแบบนี้เด้อค่ะ เอามารินน้ำออก บ่ต้องปั้น บ่ต้องบีบเด้อค่ะ ถ้าปั้นถ้าบีบเพิ่นจะดำเนาะ หน่อไม้ก็จะอ่อนๆ แบบนี้เลยค่ะ การปรุงก็จะมีเกลือค่ะ แล้วก็ข้าวสารข้าวเหนียวเด้อจ้า ปรุงไปซิมไปค่ะ ให้เพิ่นออกเค็มปะแล่มปะแล่ม อย่าออกเค็มหลายเด้อค่ะ เพิ่นจะบ่ส้มเร็วเนาะ บัดนี้ก็คั้นให้เข้ากัน นี่น้ำคั้นก็จะออกมาประมาณนี้ เติมน้ำเปล่าหรือว่าน้ำหม่าข้าวลงไปก็ได้เด้อจ้า ให้เพิ่นท่วมๆ หน่อไม้ค่ะ หน่อไม้ก็จะอ่อนนัวแบบนี้เลยจ้า จากนั้นก็นำไปบรรจุในภาชนะของเฮาจ้า นี่ในขวดโหลในกระปุกหยังก็ได้เด้อค่ะ สูตรนี้ขาวจั๊วะเก็บไว้โดนตลอดปีเลยจ้า แล้วก็สามารถสิเฮ็ดกินเฮ็ดขายได้เด้อค่ะ หน่อไม้บ่ดำนำเด้อ เอาลองเฮ็ดเบิ่งจ้า เฮ็ดง่ายง่าย แซ่บแซ่บนัวนัวค่ะ ที่สำคัญสะอาดนำจ้า